ในนาม ชาวตำบลบ้านกลางนะครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ว่าด้วยจิตคารวะนะครับด้วยความเคารพยิ่ง
อ๋อเมื่อเมื่อเช้าท่านติดสอบ
อ๋อเมื่อเช้าติดสอบ
ติดสอบ
สอบตอนนี้สอบเสร็จแล้ว
สอบปากคำอยู่
อ๋อสอบปากคำ
ก็ขอต้อนรับท่าน ผู้ว่าปรีชาเรืองจันทร์
ว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเชิญเวที
ชุดนี้จ่านักร้องนะ
คุณชุดนี้จ่านักร้องล้วนชาย
เอาเด็กๆเด็กๆขอแรงอีกนิดนึง ทางจากหน้าสนามหนูๆน้องๆนักฟุตบอลเร็วมา
ๆนักฟุตบอลแล้ว มาแป๊บเดียว
มานี่แป๊บเดียว
เดี๋ยวขอเชิญคณะกรรมการกลุ่มพัฒนาสี่
อีกรอบหนึ่ง
ทำเด็กกันแล้ว
อ่าพอดีท่านเมื่อเช้านี้ก็ฟังจากทาง สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยก็ท่านเปิดห้องให้ นักเรียนเนี่ยเข้าไปดูเลย เอาเฉพาะแค่ เเดี๋ยวจะให้ท่านมาให้โอวาทกับ น้องๆ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวท่านผู้ว่าให้โอวาทแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้เล่นเกมกันมา
วันนี้ทั้งวัน ก็มาดูวิถีชีวิตของชาวตำบลบ้านกลาง ว่าจัดงานวันเด็กก็คงไม่แพ้กับที่สถานที่อื่น เอาน้องๆหนูๆนะครับก็ขอเรียนเชิญด้านหน้าสนามแป๊บหนึ่ง อาจจะได้ ฟังคำให้โอวาทของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ตอนนี้ท่านก็ให้ความกรุณากับ ความเมตตากับกลุ่มพัฒนาสี่ บอกมีงานทุกที่ก็ขอให้มาแต่ถ้ามาเป็นประธานนี่บอกไงก็ไม่มา
ครับท่านคง
ให้ให้ไม้ท่านหน่อยให้ไม้ท่านหน่อย สวัสดีครับท่าน
ครับพี่น้องประชาชนคนบ้านกลางที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมจริงๆแล้วมีภารกิจเยอะนะครับ วันนี้วันเด็กก็ไปทั่วๆไปนะครับตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนิดๆหน่อยๆจริงๆแล้วเขาเชิญให้มาเปิดที่นี่ก็บอกแล้วว่ามาไม่ได้ครับเพราะว่า งานเยอะ แล้วก็ไป ไปเปิดหลายแห่งนะครับ รวมทั้งที่ห้องผู้ว่าด้วยนะครับที่ห้องผู้ว่านั้นยังไงก็ต้องอยู่เพราะว่าเป็นห้องผู้ว่านะครับ ก็ถือโอกาสเวลาแคบๆผ่านทางนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อนะครับเพราะว่าวันนี้วันเด็กต้องไปทั้งวัน ก็เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องประชาชนคนบ้านกลางนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้ลูกหลานทุกๆคนนะครับแล้วลูกหลานทุกคนก็ขอให้ มุ่งมั่นนะครับทำสิ่งดีๆ คำขวัญที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ไว้ในวันเด็กทุกๆปีนะครับก็ อะไรบ้างก็จำไม่ได้หรอก แต่ว่า อยากจะบอกว่าจะคำขวัญยังไงก็ช่างเถอะ แต่จำว่าคำขวัญอย่าไปเพียงแต่ท่องอย่างเดียวท่องอย่างเดียวไม่เท่หรอกลูก นะท่องคำขวัญมันไม่เท่ ท่องคำขวัญได้ก็สอบคะแนนไม่เต็มหรอกลูก คำขวัญที่ดีที่สุดก็คือการทำดีทำจริงๆลูกลงมือทำ ทำดีเดี๋ยวนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ คิดดีเดี๋ยวนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ ท่องจำอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะลูก แต่ถ้าทำดีวันนี้มีคะแนนลูกคะแนนเต็มเลยนะครับเต็มตลอดชีวิตนะลูกวันเด็กไม่ใช่มีวันเดียวนะลูกมีทุกวันนะลูก วันเด็กผู้ว่ามีทุกวันเลยเพราะผู้ว่ารักเด็กทุกวัน นะครับไม่รักเด็กวันเดียวแล้วลูกรักทุกวัน นะครับก็เหมือนพ่อแม่รักเรารักเราทุกวันลูกไม่ได้รักเฉพาะวันเด็กนะลูก ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้รักลูกรักหลานเป็นกำลังใจให้ทุกกันทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ
นี่ อ่า <laughs> อ่า เอาถ่ายรูปไปนิดนึง นี่ <laughs> นะ นึกว่าลูกผู้ว่าไว้นะเมื่อกี้
คล้ายๆท่านผู้ว่า นะครับขอบคุณครับ
อ้าว ต้องขอขอบคุณท่านได้เป็นอย่างสูง อ่า
เออมาแล้วเครื่องร่อน เมื่อเช้านี้ไปร่อนอยู่ที่บางกระทุ่มนะฮะ โดยประสานงานโดยคุณวรรณชัยคงทอง บ่าวไม้วิโชค อ๋อ เดี๋ยวผมจะโปรยทิ้งนะทิ้งระบาด